สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Rangers ผมวันนี้คือผมมาทำการเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะก็เริ่มเล่นใหม่ก็ผิดเดือนนะทุกคนนะเดือนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะก็โคลาโบก็ ทุกคนผิดหวังนะโอเคก็คลิปนี้น่าจะเป็นยังไงทุกคนนั้นก็รอ ก็ไปชมกันได้เลยนะครับผมนะก็อันนี้คือเล่นแบบสายฟรีเลยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะโอ้โหผมเห็นหน้าตาทีมผมแล้วแบบผมท้อแล้วทุกคนนะที่ผมต้องมาเริ่มเล่นใหม่นะ อันนี้ก็เป็นของรางวัลตามปกติเลยนะผมนะของผู้เล่น ใหม่เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแจกเยอะเลยนะ ตัดมาอีกทีนะครับผมก็ได้ไปเลื่อนดูด่านนะทุกคนนะโอ้โหคือแบบกว่าจะเล่นถึงอวกาศนี่แบบ ผมท้อนะทุกคนนะไม่เป็นไรทุกคนเราก็ เล่นด่าน3ไปก่อนเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ส่วนใครที่อยากแอดผมมานะครับก็ตามเลข ID นี้เลยนะผมนะก็แอดมาเยอะๆนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นบัญชีของ Google นะทุกคนเนาะผมก็ไม่ได้ล็อกอินไลน์นะ สมัครอีเมลแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็สร้าง แล้วก็เข้าล็อกอินในอีเมลนี้เลยนั่นแหละก็จบเลยนะครับผมนะ ไปทุกคนเรามาลุยด่านกันเลยดีกว่านะครับผมนะกับทีมที่แบบ กระจอก แล้วก็ตัดมาอีกทีเลยแล้วกันนะผมนะโอ้โหดีใจมากทุกคนเวลผมเวล4เฮ้ยเย็ดเคโคตรตึงเวล4แล้วก็ไอ้กบนี่มันบ่นอะไรของมันก็ไม่รู้นะผมนะผมอยากจะให้ทางเกมนั้นแบบ ทำแบบ ปุ่มแบบกดข้ามการซ้อมอะไรแบบนี้ได้นะคนนะคือมันน่ารำคาญนะคนนะเอาตรงเลย พูดกันตรงๆตรงนี้เลยนะผมนะมันช้าในการเล่นนะแบบเปิดมาแบบให้กดข้ามไปทันทีเลยแบบนี้ก็ น่าจะดีเนาะ แล้วก็ตัดมาอีกทีเลยนะครับผมนะนี้ก็เป็นการสอน ที่แบบซ้ำซากทุกคนนะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยทุกคนทั้งผู้เล่นใหม่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ ของกดดูของทุกหน่อยนะครับก็มีแต่ของที่แบบคุ้มๆนะโอเคบ่นไปก็ไม่ได้แล้วทุกคนนะเรามาตีด่านกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ ผมจะตีจนถึง5ตัวเนี่ยผมก็พอละเหลือเฟือแล้วแล้วผมก็จะไปสุ่ม หาตัวแบก ของทีมผมนะนั่นแหละไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมนะ ได้ไม่ได้ผมก็ไม่สนใจนะ ID นี้ผมก็เล่นแบบผมจะรอถึงคริสต์มาสเลยนะผมนะ เก็บยาวๆเลยนะผมจะเอารูบี้ไปถล่มตรงนั้นเลยนะ ตัดมาอีกทีเลยละกันนะครับผมนะโอ้ยซ้อนไปแล้วทุกคนโอ้โหแค่นี้ก็เอาเนาะ เอ้ยเป็นไงบ้างดูแข็งแกร่งขึ้นอยู่นะ โอ้ยเหมือนเดิมครับ <laughs> มูลพูดนะทุกคนนะ มาเนี่ยแค่นี้มันก็ให้ผมกดเข้า stage หลักโอ้ย อะไรเนี่ย มาเล่นด่านต่อเลยละกันนะผมนะ ไม่พูดมากแล้ว ก็ตัดมาอีกทีเลยละกันนะครับผมนะคือมันให้ผมทำอะไรทุกคน up level แล้วทุกคนนะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย <laughs> สอนจนหมดนะทุกคนนะอยากจะให้มีกุ่น ปุ่มกดข้ามจริงๆนะเปลี่ยนไปแล้ว เยี่ยมไปเลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมทุกคนนะเป็นอะไรที่น่าดีใจมากๆเลยนะ เสียเวลาการเล่นด่านผมนะครับผมมาเรามาเล่นต่อเลยละกันนะ อีก2ด่านก็จะถึงตั๋วกาชาผมแล้วผมจะได้ หลุดพ้นจากตรงนี้สักทีนะคนนะ ผมก็ขี้เกียจเล่นเต็มทนแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ด่านสุดท้ายแล้วผมนะด่านสุดท้ายที่ผมจะ คือ นั่นแหละด่านสุดท้ายละของที่คือผมจะไม่เล่นแล้วนะคนนะผมจะออกเกมแล้วจังหวะนี้ผมไม่ไหวแล้วนะผมนะ ผมจะไปนอน <laughs> แล้วคือด่านนี้มันเป็นด่านของด่านบอสนะทุกคนนะโอ้โหแล้วคือบอสมันสักลายนะ อยู่มันตี ที่ผมดิ เป็นไงทุบหัวทีเดียวหัวแตกนี่ เรียบร้อยโอ้โหเจมก็ไม่อาจต้านทานได้นะผมนะบาวก็ นั่นแหละก็ ให้ตายเถอะเนี่ยผมแพ้ด่านแบบนี้ แบบนี้เหรอ no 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 ตุ้ม <laughs> เป็นไงล่ะมึง เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหผมแพ้ทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนทุกคนนี่คือมันยังไม่จบนะทุกคนนะผมหลงไปกดดูโฆษณาทุกคนนะโอเคถ้ากดแล้วก็เล่นเลยละกันนะผมนะก็ ผมจะเอาชนะให้ได้นะผมนะว่ากดดูแล้วไงนั่นแหละน่าจะชนะแหละมั้งตานี้ไอ้บอสไอ้กล้ามใหญ่เนี่ยก็ ไม่ขนาฝีมือทีมเราเดี๋ยวทุกคนนะทีมสุดตึง ตัดมาอีกทีนะครับก็โอ้ยสุ่มเกียร์ทุกคนนะโอ้โหคือมันจะเอาให้หมดเลยนะผมนะทุกคนผมก็มีอะไรอยากจะบอกทุกคนนะที่นั่นแหละ ผมในช่องผมนะผมก็จะ ทำการแบบทำเกมใหม่ๆบ้างทุกคนนะผมก็อยากทำเกม Roblox บ้างนะผมก็ไม่รู้ว่าทำมาแล้วมันจะออกมาดีหรือเปล่านะทุกคนนะคือในใจตอนนี้คือผมอยากทำเกม Roblox นะทุกคนนะอยากทำเกมอื่นนะที่ไม่ใช่ Line Rangers ผมนะก็ รอดูกันได้แล้วผมนะว่าผมน่าจะเล่น map อะไรนะก็เล่นในมือถือแหละทุกคนก็รอชมกันได้เลยนะครับผม แต่ทุกคนก็ปล่อยให้มันสอนไปนะคนนะมันสอนอะไรก็เรื่องของมันเนี่ยสอนจนหมดเลยนะ โคตรพีอะ มาครับทุกคนเรามาสุ่มหาตัวแบกดีกว่านะครับถ้าไม่ได้โคลาโบอะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะเพราะว่าโคลาโบนี้มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ทุกคนนะผมจะรอไปสุ่มเดือนธันวาเลยละกันนะครับผมนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะทุกคนเอาตัวไหนแบบผมแค่เอาตัวมาแบกทีมไม่เฉยนะมาดูครับว่าตัวนี้จะได้อะไรนะ หาใบแรกปึ๊บ โอ้โหได้เจมส์นะทุกคนนะก็ไม่เท่าไหร่นะมาดูใบที่10ครับผมทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย เกินไปเปล่า